อาหารดั้งเดิมของจีนมีประวัติมาอย่างยาวนาน และเป็นที่นิยมไปทั่วโลกในความหลากหลายและรสชาติที่เข้มข้น คราวนี้ผมจะพาคุณไปดูพวกมันสักหน่อยนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ถนนอาหารจีน ภัตตาคารใหม่เปิดแล้วค่ะ เราไปดู สุกี้ เรามาเตรียมสุกี้กัน เห็ดชิทาเกะ เนื้อวัว กุ้ง อย่าลืมดึงเส้นสีดำออกจากกุ้งนะ เห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทอง ผักกาดหอม ลูกชิ้นสุกี้ ตัดต้น หอม หั่นขิง บดกระเทียม บดพริก เรามาเริ่มผัดน้ำแกงสุกี้ น้ำมัน ต้นหอม ขิง และกระเทียม เครื่องเทศ พริก น้ำตาลกรวด คุณชอบสุกี้แบบไหน สุกี้ทองแดง เพิ่มถ่านไหม้ไฟ เทน้ำแกงซุปสุกี้ผัดกัน ได้เวลาสุกี้แล้ว สุกี้พร้อมแล้ว เรามาลองดูกันเลย
สุกี้ สุกี้เป็นอาหารจีนต้นตำรับที่มีประวัติมายาวนาน ผู้คนมาสังสรรค์กันและกินไปทำอาหารไป พวกเขาไม่เพียงแต่ดื่มด่ำไปกับอาหารอร่อยๆ แต่ยังได้ใกล้ชิดกันอีกด้วย